ที่โรงพยาบาลบึงสามพัน อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างโดมต่อเชื่อมระหว่างอาคารใหม่และอาคารเก่าและตกแต่งภายในอาคารหลวงปู่บุญทันทิตสีโลโรงพยาบาลบึงสามพันโดยมีพระครูปัญญาวราจารย์หรือหลวงปู่บุญทันทิตสีโลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมในพิธีโดยอาคารใหม่โรงพยาบาลบึงสามพันแห่งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูปัญญาวราจารย์หรือหลวงปู่บุญทันทิตสีโลในการนำศรัทธาญาติโยมร่วมบุญมหาทานสร้างอาคารหลวงปู่บุญทันทิตสีโลซึ่งเป็นอาคารที่มีความสูงเจ็ดชั้นจำนวนหนึ่งร้อยสิบสี่เตียงห้องพิเศษสี่สิบห้องมูลค่าหนึ่งร้อยเก้าล้านบาทในอาคารมีหน่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินและห้องเอ็กซเรย์หน่วยงานผู้ป่วยนอกและงานชันสูตรงานผู้ป่วยในชายงานผู้ป่วยในหญิงซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารจนแล้วเสร็จพร้อมจะเปิดให้บริการกับประชาชนในพื้นที่อำเภอบึงสามพันทั้งเก้าตำบลและหนึ่งเขตเทศบาลซึ่งมีประชากร เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ รายรวมไปถึงแรงงานต่างด้าวอีกราว หนึ่งหมื่น รายคงเหลือเพียงการสร้างโดมเพื่อให้เชื่อมต่อกันกับอาคารหลังใหม่กับอาคารหลังเก่าเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยและญาติที่มาใช้บริการรวมทั้งเป็นการอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยระหว่างตึกของทางเจ้าหน้าที่อีกด้วย